ทุกวันนี้เราในฐานะผู้บริโภคได้รับความคุ้มครองมากน้อยแค่ไหน สิ่งของที่เราใช้อาหารที่เรากินมีคุณภาพตามที่โฆษณาไว้หรือไม่ ค่าบริการต่างๆถูกคิดคำนวณอย่างถูกต้องอย่างที่ควรจะเป็นหรือเปล่า ทำไมเราจะร้องเรียนเรื่องเหล่านี้หรือไม่
ไม่ค่ะ
ฟ้องคนเดียวไม่ไหว
คงจะวุ่นวายมาก
คุณณัชมัย กิติโรจนาธรรม ผู้เสียหายจากการซื้อกระทะโคเรียคิง
เขาโฆษณานะคะว่าไม่ต้องใช้น้ำมัน โดยเฉพาะเขาเน้นว่าทอดปลาไม่ต้องใช้น้ำมัน ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ต้องซื้อละ 1 แถม 1 ก็ให้เพื่อนไปใบหนึ่ง เราเองเก็บไว้ใบหนึ่ง พอเอามาใช้วันแรกซื้อปลามาเลยค่ะ เขาแนะนำในเอกสารเขาค่ะ บอกว่าให้เอาน้ำมันหล่อเลี้ยงก่อน เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดเช็ด เสร็จแล้วก็เอามาใช้ เราก็ทำตามนั้น เสร็จแล้วเอาปลาลงไปทอดโดยไม่ใส่น้ำมันเลยค่ะ ติดสนิทเลยค่ะ หลังจากนั้นตกใจค่ะ เพราะว่าแช่น้ำไว้เป็นวันๆ ไอ้หนังปลายังติดอยู่เลย ก็เลยโทรไปที่บริษัทอะค่ะ ว่าจะแก้ไขยังไง ทางบริษัทแนะนำบอกว่าให้ใช้อะไรสักอย่างจำไม่ได้อะค่ะ แต่ตัวเองรู้สึกว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันอันตราย ก็เลยไม่กล้าใช้ ก็เลยเก็บดีกว่า รอยที่ติดอยู่ก็ติดไปงั้นเปลี่ยนกระทะใหม่ เอากระทะของแม่มาใช้เหมือนเดิม
เช่นเดียวกันกับคุณกรรณิกา กิติเวชกุล ที่ค้นพบว่าค่าโทรศัพท์มือถือไม่ได้ถูกคิดตามค่าโทรจริงอย่างที่ได้โฆษณาไว้
เราก็รู้ว่าสมัยก่อนมันมีแต่โทรอย่างเดียวเราก็เลือกโทรแบบที่มันแม็กซิมัมแล้วก็ราคาที่โปรเขาให้ก็ใช้มาโดยไม่มีคำถามอะไรหรอกจนกระทั่งเข้าใจว่ามีสภาปฏิรูปด้านการคุ้มครองผู้บริโภคเขามีรายงานออกมาชิ้นหนึ่งว่าไอ้การโทรศัพท์ของเราเนี่ยมันไม่ได้ถูกคิดค่าโทรตามจริงเราก็หุยแล้วเขาคิดยังไงก็คือว่าถ้าเราโทรเท่าไหร่ของเศษนาทีคือกี่วินาทีก็ตามเขาจะคิดเป็นนาทีเราโทร 1.2 วินาทีเราถูกปัดเศษเป็น2นาทีทันทีเราก็เลยบอกโอ้โหอย่างนี้ไม่ได้ละ
ถ้าฟ้องเดี่ยวๆทั้งคู่คงไม่ฟ้อง
ไม่ค่ะ มันนิดหน่อยอะค่ะ เราคงเสียเวลาเยอะมากเลย แล้วก็คงจะวุ่นวายมาก กว่าจะเอาไอ้เงิน1,000 กว่าบาทได้คืนมา ก็เลยคิดว่าช่างมันเถอะถูกหลอกแล้ว
ฟ้องคนเดียวไม่ไหวจะรู้สึกว่ามันเสียเวลาไปหน่อยแล้วผลประโยชน์มันอาจจะไม่ได้เท่าไหร่สุดท้ายเนี่ยเราจะได้กลับมาแค่ประมาณสัก200กว่าบาทเดือนละ 20-30 บาทอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทั้งคู่ตัดสินใจฟ้องเพราะมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเป็นแกนนำในการขับเคลื่อน
หนึ่งเราไม่ได้สู้แค่คนเดียว มันมีลักษณะของการเป็นทีม คนเดียวมันทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้ามันมีการรวมกลุ่มกัน การรวมกลุ่มของผู้บริโภคจึงมีความสำคัญ บางเรื่องมันเป็นเรื่องเชิงโครงสร้าง ที่ถ้าคุณปล่อยให้คนคนเดียวไปร้องเนี่ยระยะทางเวลาการต่อสู้มันไม่ไหว แต่ถ้าสมมติว่าไปร่วมกันฟ้องรวมหมู่เนี่ย อันนี้มันได้ แล้วก็มีเหมือนพี่เลี้ยงไปช่วยกันไปในเชิงของกฎหมายนะคะ
ความสะดวกตรงที่ว่ามูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเขาก็จัดการให้เราทุกอย่าง เราแค่ส่งชื่อของเรา แล้วก็หลักฐานของเราไปให้เขา หลังจากนั้นเขาก็ดำเนินการไป เราก็เลยรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วถ้ามีองค์กรพวกนี้มาช่วยผู้บริโภคเองก็จะสะดวกขึ้น โฆษณาขายสินค้าทั้งหลายเนี่ยจะคิดดีขึ้นที่จะมาหลอกลวงเรา
การฟ้องคดีกลุ่มมันก็จะสร้างประโยชน์ให้กับผู้บริโภคเป็นอย่างมาก 1. ลดภาระของผู้บริโภคในการมีค่าใช้จ่าย เพราะบางคดีเนี่ยมันมีเรื่องของการสืบพยานอาจจะต้องใช้ผู้มีวิชาชีพด้านนั้น ซึ่งมันก็ค่อนข้างลำบากที่ผู้บริโภคแต่ละรายจะมานั่งหานักวิชาการ หรือคนที่มีความรู้เรื่องเฉพาะเรื่อง หรือการที่ผู้บริโภคจะต้องเสียเงินเป็นจำนวนมาก ทั้งที่ค่าเสียหายของเขาไม่ได้มาก หรือการที่จะต้องไปจ้างทนาย ในขณะที่ค่าเสียหายของเขามันไม่คุ้มเลย แค่เดินทางก็หมดแล้ว อันนี้มันก็เป็นการ ช่วยเหลือในเรื่องของการฟ้องคดีกลุ่ม ที่ผู้บริโภคทั่วประเทศจะได้รับการเยียวยาทั้งหมด
การทำงานของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค จะทำหน้าที่เป็นแกนนำในการฟ้องแทนผู้บริโภค ที่ได้รับผลกระทบจากผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือการบริการที่เอารัดเอาเปรียบประชาชนของผู้ประกอบการ แม้ว่าค่าเสียหายที่เกิดขึ้นต่อบุคคล จะเป็นเพียงเงินจำนวนเล็กน้อยก็ตาม แต่เมื่อรวมกันแล้วก็นับเป็นมูลค่ามหาศาล และหากศาลมีคำพิพากษา ผลคำพิพากษาจะครอบคลุมไปถึงผู้เสียหายทุกคนที่เกี่ยวข้อง แม้จะไม่ได้ร่วมฟ้องด้วยก็ตาม เช่นกรณีเครื่องสำอางเพอร์ลี่ที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค เป็นตัวแทนผู้เสียหายฟ้องร้อง และศาลพิพากษาชนะคดีทำให้ผู้ผลิตต้องจ่ายค่าเสียหายแก่โจทก์และสมาชิกกลุ่มทั้งหมด สำหรับกรณีกระทะโคเรียคิงและการคิดค่าโทรมือถือแบบปัดเศษได้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ในฐานะมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเนี่ยเราเชื่อว่าเสียงของคนร้องเรียนเนี่ยมันมีความหมายมาก เมื่อคุณร้องเรียนเนี่ย มันสะท้อนว่าคุณหวงแหนสิทธิของคุณ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณหวงแหนสิทธิของคุณเนี่ย คุณย่อมหวงแหนสิทธิของสาธารณะหวงแหนสิทธิของสังคม เราคิดว่าผู้บริโภคที่ร้องเรียนเนี่ยคือทัพหน้า เพราะฉะนั้นจะทำยังไงที่จะเป็นเพื่อนเขาให้มากที่สุด จะช่วยสนับสนุนให้เขาใช้สิทธิ์ได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เท่าที่เราจะช่วยได้
สำหรับมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเนี่ยสิ่งที่เขาทำเขาทำจริงจัง แล้วก็ไอ้พัฒนาการในการที่งานมันก้าวหน้ามากขึ้นเห็นระบบการคุ้มครองผู้บริโภคการคุ้มครองผู้บริโภคที่เข้มแข็งมากขึ้นภาครัฐตื่นตัวมากขึ้นในการที่จะดูแลคุ้มครองประชาชนมากขึ้นผู้ประกอบการก็เสียวๆไม่กล้าเอารัดเอาเปรียบประชาชนแล้วก็ทำให้ผลิตสินค้าแล้วก็ให้บริการที่ดีขึ้นพี่คิดว่าตรงนี้ถ้าเราสนับสนุนมูลนิธิได้ก็อยากจะให้สนับสนุนมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคค่ะ
เราสู้เพื่อความถูกต้องและเราอยากเห็นความถูกต้องนั้นน่ะดำรงอยู่ถ้าคุณไม่อยากเห็นการเอารัดเอาเปรียบขอเชิญชวนนะคะช่วยกันสนับสนุนมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคในการทำงานทางสังคมต่อไปค่ะ